โอเคอีกแล้วครับ พ้อกันไลฟ์สดคลิปนี้ <coughs> กับการปลูกอ้อย เฮาก็เริ่มครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมพาเบิ่งร่องอ้อยผมปลูกระยะเท่าใด แล้วสิเฮ็ดคลิปวัดให้เบิ่งอยู่ครับ แล้วเดินไลฟ์สดก่อน เบิ่งการปลูกอ้อย ระยะปลูก เดี๋ยวเบิ่งร่องเฮา ครับ ลักษณะร่องบ่ต่างกับงวด ซุงวดนะครับ แต่ว่างวดที่ผมลงคลิปต้นๆ นะ ปี 2 ปี 3 ปีก่อนน่ะ ถี่กว่านี้อยู่ ที่รถเหยียบติดขอบนะ แต่ว่าตัวนี้ผมให้เรียงล้อ เรียงฮอยล้อนะครับ คร่าวๆ เบิ่งในกล้องมันคือบ่ห่างนะ แต่ว่าเบิ่งสภาพจริงห่างครับ มื้อนี้ก็ได้ทีมงานประสาท ทีมงานดำน้ำมุดน้ำกันครับ ดำน้ำยิงปลานำกัน มาปลูกให้ ยามว่างก็มุดน้ำ ยามเวียกนะครับ ก็มาเฮ็ดเวียก ปลูกอ้อย เดี๋ยวจะเบิ่งตัวที่ปลูกแล้วนะครับ ระยะบ่ถึง 2 เมตรดอกครับ ไล่เบิ่งแล้ว เมตร 60 50 นะ คันไล่ท่อนพันธุ์ตัวริม ตัวนี้เป็นหัว 30 ครับ ลักษณะร่อง นี่คือหัว 30 คือปีผมสิปลูกหัว 25 มันเลยปลูกฮอยถี่ แต่ว่ามันก็ห่างคือเก่า แต่ว่าหัว 30 ปีนี้ แต่ว่ามันจะต่างกันนะครับ ระหว่างพันธุ์ที่ผมปลูกเดี๋ยวนี้กับขอนแก่น ขอนแก่นนี่ คันมันแตกกอแตกลูกเนี่ย มันจะเบิ่งคือถี่กว่านี้หลาย แต่ว่าคันอ้อยพันธุ์นี้มันจะเป็นอ้อย ส่วนมากเป็นต้นโดดต้นเดียวหลาย สิบ่ให้ลูกปานใดนะครับ เบิ่งมันแฮ่งสิห่างไป เอา ถ้าลุ้นครับ ถ้าเบิ่งผลงานสิเป็นจั่งใด ลักษณะสวน มันดีตรงที่ว่ามันแปลงใหญ่นะครับ บ่มีไม้หลาย บ่มีต้นไม้ต้นหยังหลาย บ่มีไม้งำไม้หยัง มันก็สิเบิ่งโอเคแน่นะครับ ครับ เบิ่งคร่าวๆ แปลงอ้อย แต่ว่ายังก้ำกึ่งอยู่ พันธุ์อ้อยมันสิพอบ่ นี่ถือว่าห่างและประหยัดท่อนพันธุ์ที่สุดนะครับ คือต่อยอด แล้วก็ปลูกห่าง ตรงใด ภาวนาให้มันพอ ให้เหลือแฮ่งดีครับ เพราะว่ามันมีแปลงที่เตรียมไว้สำรองไว้อยู่ คันบ่พอก็คือต้องเป็นมันล่ะครับ มาปลูกเสริม เอา ถ้าเบิ่งครับ ถ้าลุ้น เดี๋ยวในผมสิเฮ็ดคลิปมาวัดระยะห่างให้เบิ่ง ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปแล้วกันครับ โอเคครับ คลิปนี้ไลฟ์สดนี่ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ